รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
กันไหมรับประกันว่าถูกใจ น้ำปลาร้าเชิญยิ้มอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
อร่อยเข้มข้นทุกเมนูนะปลาเชิญยิ้มซื้อกินเองก็ได้ซื้อไปขายก็รวย <laughs> อ่ะเนี่ยตะพวง
ฮะ
แล้วแกจะออกมาทำไมเนี่ย
ออกมา
บอกให้ ไปทำอะไรหลังร้านนู่น
ไปทำอะไรหลังร้านเอาจะไปทำอะไรได้ล่ะแกอยู่ข้างนอกอ่ะ
อะไรทำอะไรฉันจะต้องเข้าไปกับแกไง
เอ้า
เข้าไปเลย
ถ้าแกไม่เข้าไปข้างในแล้วฉันจะทำอะไรกับใครได้หรอ
ไม่อยู่ด้วยแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
อุตส่าห์ออกมาเต้นให้
ขายดิบขายดีอย่าว่าแต่ขายดิบเลยขายสุกก็ขายดี <laughs> น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
จ้าเอ๋
โอ้ยตอนไหลจริงเหลนจะเทนเล่นติ๊กตอกโอ้ย
ตะเถียนเล่นติ๊กตอก
อย่าบ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดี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 โอ้ย ตกใจ
ป้าบาจี้แบบนี้ ถอดทองมาเลย
ขอโทษขอโทษเอาเอาไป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 เลยไปเลยผัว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 มานี่มานี่
อ่า
ไปไปไปผัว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 
หัวมาแล้ว
บอกแล้วไม่จำว่าเมียข้าบ้าจี้
อ๋อเหรอ
เออเวลาจะสั่งอะไรอย่าไปสั่งว่าเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่
เอา เอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเอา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 ไปเลยไปบ้านเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะแกจะสั่งอะไรก็ สั่งเบาๆ
สั่งสั่งเลยเอาตำซั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มีบ้าจี้แบบเบาเลย
เบา เบาๆไม่ต้องบ้าจี้ก็ได้
ไม่ต้องใช่ไหม
ตำซั่ว
เอาตำซั่วตำซั่วได้น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม <laughs> ตำซั่วอร่อย
ใช้น้ำปลาร้าอะไรอ่ะ
น้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกน้ำปลาร้าตราเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมน
โอู้ย
เป็นไง
เออเออเออ
บ้าจี้แบบไทยอินด้วย
ผลิตผลิตจากไหน
ผลิตจากปลาอะไร
ผลิตจากปลาทะเลและวัตถุดิบจากธรรมชาติ เฮ้ยเหนื่อยนะ
มีขายที่ไหน
มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและร้านค้าทั่วไป
โอ้โห
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ทำเมนูอะไรได้บ้าง
ต้มยำตำแกงทำได้ทุกเมนูอร่อยทุกเมนู เสร็จแล้วเอา
ขอบคุณมากครับเจ๊
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปไปขอให้เดินทางปลอดภัยเอาลืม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 ้เน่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 เฮ้ยเน่เน่เดี๋ยวเลย
เออ เอ ย
เฮ้ย ลืมไปเลย
เออ
เออลืมจะให้มันอีกขวดนึง
ฮะ
อะ
กูไม่ได้เก็บตู้เก็บตังค์มาเลยเนี่ย
แล้วแกทำไมไม่เก็บเมื่อกี้
ก็มัวแต่กันอยู่เนี่ย
หมดกันหมดกันขายดีแต่ลืมเก็บตังค์
โอ้ เอางี้ เอางี้งี้งี้
เอาไงทำไงเนี่ยร้านเราเนี่ย
สงสัยจะต้องพึ่งพาเจ้าพ่อแล้วล่ะ
พึ่งพาเจ้าพ่อเนี่ยเขาจะให้เขามาทำไมเรามีน้ำปลาร้าเชิญยิ้มอยู่มันเป็นเสน่ห์ยั่วยวนอยู่แล้วใครก็เข้ามา
ใช่ รู้แต่ว่าไม่ค่อยได้ตู้ได้ตังค์จะกี้ไม่ได้ตังค์เลย
อะไร
เอาเหรอท่านเจ้าพ่อเหรอครับ โอ้ยดีเลยครับถ้าว่างมาตอนนี้เลยได้ไหมครับช่วยผมหน่อยเถอะครับร้านผมอ่ะมีของดีแต่ว่าเวลาขายแล้วมันไม่ค่อยได้ตังค์
จะต้องพึ่งพาเขาทำไม
เอาตังค์ไม่ทันสักทีเลยช่วยหน่อยนะครับ นะครับจ้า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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จะเอาเข้ามาทำไมเราก็ขายดีอยู่แล้วนะปลาร้าเชิญยิ้มมาใครก็รู้จัก
เดินมา
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เรียกก็ให้เดินมาสิ
เออพี่โน่
เออ
อ้าวพูดดีๆก็ได้พูดดีๆกัน
เดินตามมาไวๆ
ใครใคร อ้าว
ตะโกนทำไมนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาถามอะไรก็ตอบให้ไวๆหน่อย
โอ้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 
มือไวมือไวนะ
ตะคอกอ่ะฉันฉันไม่ชอบเลย
มือไวนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองนี้ก่อนลองนี้ก่อน
ใคร ใครเออเออเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไมใครใครอะ
อ๋อเมื่อกี้ที่โทรหาอาจารย์ผมคือหมอปูฮะ
แกโทรหาเขาแล้วตะพวง
เออเออแบบ
หมอปู
หมอปูครับ
ฉันเห็น
แล้วมากับใครอะ
อ๋อรัตนาครับ
ยืนอยู่มอง
รัตนา
เรียกทำไมฉันก็มาเนี่ยได้ยินฉันได้ยินฉันไม่ได้หูหนวก
รัตนา
เรียกทำไมอ่ะ
ก็เรียกเขาขานมาสิ
ฉันก็พูดอยู่เนี่ยฉันก็คุยตอบอยู่เนี่ย
เออ
แล้วก็พูดกับฉันสิเพราะฉันพูดกับเธอ
ก็ฉันก็พูดกับเธออยู่เนี่ยเรียกอยู่นั่นน่ะ
โอ้
รัตนา
เรียกทำไมดิฉัน เรียกตลอดเลยพี่โน่เนี่ยพาลงโทษนะพาลงโทษ
เขาเป็นเขาเป็นอะไรเขาเนี่ย
ก็เขาเขาอยู่ในการดูแลของหมอปู
แล้วทำไมต้องให้เขาพกแผกลิงเยอะขนาดนั้น
แพ็คลิงก์ ไม่ใช่แพ็คลิงก์
อะไร
อันนี้เดี๋ยวพอเวลานั้นแล้วก็จะมีคนมาถ่าย
อ๋อไลฟ์สด
ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่บอก
นะแพ็คลิงก์ยังใช้อยู่เหรอโอเปอเรเตอร์ไม่ตายกันหมดแล้วเหรอ
อ๋อ รู้ช่างอำ
ฉันก็มองฉันก็ไป
รัตนา
เธอพูดทำไมฉันก็อยู่ข้างๆเธอ
ไปถามเขาสิว่าเรียกฉันมาทำไม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไป
จะจะโอ้ยเรียบร้อยแม่คุณ
สวัสดี สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะ
มามา
บอกเขาไปสิว่าชื่ออะไร
ฉันรู้แล้วฉันรู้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 แล้วฉันรู้รู้แล้วเนี่ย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 
ไป
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
พระลงโทษไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวพระลงโทษ
พระลงโทษ อันนี้พระลงโทษทำบาปเหรอ
ใช่จ้าฉันแล้วได้ยืนมองฉันก็เป็นพี่โนดอะพี่โน
พี่โนด
รัตนา
ดพูดมาไม่จะแหกปากแหกคอทำไมนะถ้าฉัน
ที่โน่นไหนบอกเขาไป
พี่โนดมาพี่โนดพี่โนดพี่โนดบอกพระลงโทษอย่างหนักเลยพระ
โอ้ตาย
พระไม่
ลงโทษ
ตายตาย
ลงโทษลงโทษแล้ว
ใช่ พระลงโทษฉัน
ถามเขาสิถามเขา
ชอบเลย รู้แล้วฉันกำลังคุยกับเขาอยู่เนี่ยเขาสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขากินข้าวยัง
สวัสดีจ้า
กินข้าวหรือยังเขาถาม
กินอะไรก็ฉันก็กินกัน
ก็บอกเขาไม่ใช่มาบอกฉัน
แล้วจะถามฉันเพื่ออะไรฉันก็มาเนี่ยพี่โนด
ก็เขาถามไม่ใช่ฉันถาม
ไม่จะแหกปากแหกคอเลยฉัน
เออเออ
ฉันมันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสามครั้งแล้วนะสามครั้งจ้า
สวัสดีจ้า เออฉัน
โอ้ย
ถามหรือยังว่าให้มาทำอะไร
เออ มานี่ก็มาจ้ามามากับใครจ้า
มามา มามากับใครอะ
มาเนี่ย เนี่ย
ใครอะ
ใครฉันก็ไม่รู้ฉันไม่ได้มากับเขา
อ้าว
อ้าว
แล้ว
ฉันไม่ได้มา
เมื่อกี้ใครเดินตามเข้ามา
เนี่ยพี่โนดมาสามสี่คนเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โนดมาใช่
โอ้พี่พี่โนพี่โนดสามสี่คนเลย
ใช่แล้วเขาเขามาหาฉันที่เขาโอ้โหไม่ไม่เคยเห็น
โอ้ย โอ้พี่โนดโอ้
ใช่
ตกลงเขาให้มาทำอะไรรัตนา
จะตะโกนทำไมฉันหนวกหูฉันรำคาญมาก
เออ
ก็บอกมาสิ
เลยอ่ะ ก็ฉันก็พูดอยู่พูดพูดอะไรเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องแหกปากแหกคอ
เดี๋ยวก่อนเอาดูหมอปูน้ำตาจะซึมซึมหน่อย
มีปัญหาชีวิตอะไรบ้างน้ำตาซึมซึม
ทะเลาะกับเมียมา
อ๋อเหรอ
เออช่วยช่วยดูหน่อยลูกค้ามาซื้อไม่ค่อยได้ตังค์จากเขา
อ้าวเดี๋ยวจะดูให้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรไม่ดี
จ้า
ในร้านนี้นะ
อ่ามี
เดี๋ยวจะดูให้
มีอะไรไม่ดีไหมจะได้กำจัดมันไปหรือว่ามีอะไรดีจะได้เอาเข้ามาในร้าน
ได้ได้
เออฉันจะไม่อะไรอยู่แล้วฉัน
โอ้โอ้
รัตนา
เออ
ฉัน
รัตนาบ่นอะไร
จะไม่จะไม่พูดกับเธอหรอกฉันไม่เอาเลย
โอ้ไม่เคยอยากพูดใช่ไหม
กลัวฉัน
พูดถึงพี่โน่แล้วมันใจหายเนาะ
ใช่
อืมจ้ะ
แหม สวยนะเนี่ย
สวยจ้า
เออ
สวยแล้วมีมีผัวยัง
ชอบ โอ้ยฉันนี่โอ้โหก็
จ้ะ
เดินไปเดินมาก็อยู่
แกเป็นแกเป็นเมียฉันใช่ไหมรัตนา
พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรอย่างนั้นอ่ะฮะ
โอ้ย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 
โอ้ ย
ลืมลืม
เจ็บมือมากเลย
ใช่ใช่เจ็บสิคะ
เป็นอะไรนะรัตนา
ฉันเจ็บมือมากเลย
โอ้ยต้องบ่นว่าเจ็บหัว
พาลงโทษแล้วพาลงโทษอย่างหนัก
พระลงโทษนะครับ
พาลงโทษ
ทำทำดีพระไม่ลงโทษใช่ไหม
ใช่ถ้าทำดี
เออแต่ถ้าทำไม่ดีทีไรแล้วพระรู้
สวรรค์เขารู้สวรรค์เขารู้ใช่กฎสวรรค์
พระรู้เทวดาเห็นก็ต้องลงโทษเราใช่ไหม
อืม
เออนี่เดี๋ยวเธอช่วยดูร้านฉันหน่อยนะว่า
เนี่ยพระลงโทษอย่างหนัก ได้จ้าฉันเนี่ย
ร้านฉันเป็นยังไงแล้วก็จะจัดการยังไงฮะ
ไม่คิดจะถามหรือว่าเป็นอะไร
นั่นเขาชวนคุยอยู่เนี่ย
นี่อ้วกจนจะหมดตัวแล้วนะ
แล้วแล้วเป็นอะไร
อือ
เออเป็นอะไรโอ้เป็นอะไรนี่แสดงว่ามีอะไรที่ไม่ดีเหรอ
อืออยากกินน้ำปลาร้า
โอ้ย
ตำส้มตำให้ก็ได้
อ๋ออ๋อจะตำส้มตำเดี๋ยวเดี๋ยวตำให้งั้นจะตำให้
ตอนนี้ดูแล้วนะฮวงจุ้ยอะไรทุกอย่างดีหมดเลย
อ่ะอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันให้วัตถุมงคล
โอ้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 
เอาไปไว้ใช้ประดับในร้านจะเรียกคนเข้ามาได้อีก
วัตถุ โอ้โหจ้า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 
อ่านี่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 อ่ะเจ๊
โอ้อันนี้อะไรอะไรอะไร
เอาเก็บไว้นั่งเอาไว้นั่ง
ฮะ นั่งอะไร
ให้เจ๊ไว้นั่ง
อ๋อไว้ไว้นั่งแล้วทำสมาธิ
อ่าทำสมาธิ
จุดเทียนสมาธิโอ้
ถูกต้อง
ทำจิตใจให้สงบให้สะอาด
อ่าอ่า
สาธุรำลึกนึกถึงพี่โนด
อ่า
โอ้ย
พี่โนดพี่โนดเขามาหาฉันเนี่ยฉัน
เออมาหา
บอกเขาสิบอกเขาสิว่ามีอะไรไม่ดีไหมร้านนี้
อันนี้ยังกลับเถอะฉันง่วงแล้วฉันกินข้าว
ก็กลับสิรัตนา
เอาไป
จะเรียกทำไมฉันก็กลับแล้วเนี่ย
ก็มาสิ
จะเดินไปไหนเดินไกลทำไมล่ะตบไม่ถึง ฉันตบไม่ถึงนะจะไปไกลอ่ะ
ฉันก็ไม่ไหวเร็วๆรัตนา
อุ้ยตาย จะชอบเธอจริง
เออไปใหญ่แล้ว
เรียกแพ้ลงโทษ
ตกไม่ทันละ
ตามมา
โอ้ย
ๆโอ้โหนี่เดินถึงไอ้ปากกอกแล้วยังได้ยินรัตนารัตนาอยู่เลยโทรหาใครละแกตะพวง
ก็เดี๋ยวสิไม่สบายใจเลยตอนเนี้ย
ไม่สบายใจเรื่องอะไรไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ทำการค้าการขายเนี่ยขายดีจะตาย
ก็อยากให้รู้ว่าร้านเรามันมีอะไรดีอะไรไม่ดีบ้าง
ก็น้ำปลาร้าเชิญยิ้มมันก็ดีแล้วไง
เออ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกเนี่ย
มามา ขอเชิญหน่อยนะครับขอเชิญหน่อยนะฮะ
อ้าวอะไรกัน
จ้าจ้า โอเคนะครับ
เชิญใคร เฮ้ย อุ้ยตายแล้ว ขอคารวะท่านเป่าบุญจิน
อืม ไม่ใช่เปาวุ้นจีน
เอาแล้วทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย เป็นใครอ่ะ
นี่คือท่านเป่าเป่าหมอดูที่ดูดวงมั่นที่สุดในโลก
แล้วมาทำไมเนี่ยมาทำไมมาทำไม
ใครโทรมาเมื่อกี้
เออ
อยากจะให้ฉันมาดูอะไร
อะไรอะไรอะไร
เออเนี่ยนะดีนะดีนะ
แกแกแกโทรมา
เออเออยังยัง
นี่เหรอ
ให้มีพวกกันนะเขาเขาให้เบอร์ไว้
โทรเจ้านี้มาเหรอ เอาเอาก็เรียกเขามานั่งที่แขกแก
เชิญครับเชิญ
ขอบใจมาก
เนี่ยดูแม่นจริงๆเหรอเนี่ย
ดูแม่นมาก
ดูได้หมดเลยหรือเปล่า
ไม่เชื่อก็อย่าลบเหลี่ยม
ลบลู
ลบหลู่
เออนี่ใจคอจะไม่เรียกดื่มอะไรก่อนเลยหรือไงฉันมาเหนื่อยๆเนี่ย
สั่งได้เลยในร้านนี่จะกินอะไรบอกมาอยากจะดื่มอะไร
อ๋ออ่ะงั้นเอาน้ำปลาร้ามาสองแก้ว
แล้วนี่เป็นหมอดูหรือว่าเป็นอะไรยังไง
เอาเขาเก่ง
ใครที่โทรไปเมื่อกี้อยากจะให้ดูอะไร
แต่ผมไม่เอาเราถามเลยจะอยากอยากรู้
เชิญได้เลย
เก่งแน่เปล่าเก่งแน่เปล่า
อะไร ต้องถาม
ไม่รู้มาจากไหนว่าเขาเก่ง
ทุก เขาให้เบอร์มา
เขาแม่นมากเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหโอ้โห เอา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  เอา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  เอาละเอาละ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันรถกันงะ ทำไมมัน
แสดงว่าจุดจุดนั้นมีสิ่งที่ไม่ดีแอบแฝงอยู่
ดวงฉันไม่ดีเหรอ
เมื่อกี้จันเจ้าเนี่ยเขาไป ข้างๆขาคุณนายใช่ไหม
เออมันเลยอ่ะ
นั่นแหละ มันจะมีมุมอับอยู่ตรงนั้น
อุ้ยตายแล้วทำไง
เชิญนั่งก่อน
โอ้โหจ้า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 แล้วเราดูดวงดูอะไรได้ นี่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 ถึงก็
นั่งก่อน
ถึงก็ติดเตียงเลยนะ
นั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วแล้วเล่นเล่นไหมคะไอ้นั่งก่อนลุกเกิน
ไม่ทันแล้วนั่งไปแล้ว
เอาเลยเลย
ขอดูมือหน่อย
อ่ะอย่างนี้ช่วยนี่ดูลาย
อยากให้ดูอะไร
ดูลายมือได้ไหมเจ้าคะ
ดูได้สิ
ดูแม่นเหรอ
แม่น
นี่ถามหน่อยว่าฉันเนี่ยจะมีโอกาสมีผัวใหม่ไหมคะ
อ้าวนี่ถามอะไรหัวยืนหัวโดดอยู่เนี่ย
อะไร มีปัญหาอะไรอ่ะ ไม่ได้ทิ้งนี่
มึงก็ถามอย่างอื่นสิ
ไม่ได้ทิ้งแกเนี่ย ฉันแค่ถามว่าฉันจะมีโอกาสมีผัวใหม่ไหมมันมันเสียหายอะไรอ่ะ
โอ้ไม่มี ไม่มีเรื่องจะถาม
เจ๊นี่นะ
ดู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 
จะมีผัวได้อีกหลายคน นี่
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ดูเส้นนี้
เส้นอะไรอ่ะ
มันขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ๋อ
เส้นแตกระแหงมาก เส้นผัวใหม่แตกแขนงมาก
โอ้เส้นเส้นอ๋อ
แวะซ้ายแวะขวาแวะซ้ายแวะขวา
นี่แสดงว่าเส้นทางไปหาผัวทั้งนั้นเลย
ไปหาผัวทั้งนั้น
ไปได้ทุกทิศเลย
นี่เส้นผัวเก่าอยู่นี่
โอ้ยทำไมมันจางจังเลย
นี่ไงกำลังจะบอกว่าเส้นผัวเก่าเขากำลังจะหมดวาสนาแล้ว
มันจะหมดบุญแล้วเหรอ
จะหมดบุญแล้วจะถึงที่ตายเขาจะได้รับอุบัติเหตุทางอากาศ
เขาจะตกเครื่องบินเหรอคะ
ตกต้นกระท่อม นี่เส้นนี้เห็นไหม
ตกต้นกระท่อม
แม่มันขึ้นนี่ขึ้นไปสูงนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเส้นนี้มันหักลงมา
โอ้มันหักตกต้นกระท่อม
ม้วนตัวลงมาเกลียวสามรอบ
ตกต้นกระท่อม
จบด้วยท่าราวดอฟลังกาหลังเหยียบ
ตกต้นกระท่อมนะ
อย่างนี้เลยอย่าให้เขาขึ้นเอง
อย่าให้เขาขึ้น
จ้างคนอื่นขึ้น
จ้างคนอื่นขึ้น
จ้างคนอื่นขึ้นแค่นั้นก็หมดปัญหาแต่ผัวยังมีได้อีกหลายคน
เหรอ จะให้ วิ่งมีได้หลายคนเหรอคะเหรอคะ
ยังมีได้อีกหลายคน ใช่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไปขอบคุณทำไมผมไม่ดูให้ฟรี
อ้าว
หมื่นห้า
เฮ้ย ค่าหมอดงหมอดูอะไรตั้งหมื่นห้าอย่ามาโกงราคากันนะ
นั่นไงเป็นไง
เฮ้ย
นี่ร้านฉันนะ
นี่ผมหมอดูนะหมอดูเป่าเป่า
อ่า
คนรู้จักกันทั่วประเทศ
อ่า
ผมไม่ใช่มาดูกระจอกงอกง่อยอย่างนี้นะไม่ใช่หมอดูข้างถนนไม่ใช่หมอดูใต้ต้นมะขาม
อ่า
นี่ถือว่าบุกรุกมาหลอกลวงเลยเนี่ย
อ้าวผมไม่ได้มาเองมีคนโทรไปหาผม
หมื่นห้า ยังไงโทรไปทำไมอย่างนี้ก็หลอกลวงอย่างนี้ถือว่ากระโชกทรัพย์กระโชกทรัพย์
เขาให้เบอร์มา
ผมจริงๆดูละครั้งละห้าหมื่นแต่วันนี้มาถือว่าเป็นพิเศษในช่วงขานี้แบบนี้
เออ จะพิเศษ
ก็เลยคิดหมื่นห้า
ฉันไม่จ่าย
อ้าวไม่จ่ายก็เจอดีอะดิ
อ้าวเจอไงเจอไง
ไอ้จันเจ้า
ครับ
โทรเรียกตำรวจ
ได้ครับ
เออ ฮะ
ฮัลโหล
ครับ
คุณตำรวจหรือเปล่าครับ
ได้ครับ
ครับผมขอแจ้งความหน่อยครับ
ครับผม
ครับเออคุณคุณตำรวจครับ
ครับผม
คุณตำรวจมากันกี่คนครับ
ห้าคนครับ
มากันห้าคน
ครับผม
เป็นผู้ชายกี่คนครับ
เจ็ดคนครับ
เป็นผู้ชายเจ็ดคนเออ
ครับ
แล้วมารถกี่คันครับ
ห้าคนครับ
มารถห้าคันรถอะไรครับ
เออที่ครับ
ตำรวจมารถแท็กซี่ห้าคันเลยครับ
เขาปลอมตัวมาเดี๋ยว
เออคุณตำรวจปลอมตัวมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
มากี่คนนะครับ
หกคนครับ
อืมเมื่อกี้ห้าเนี่ย
เขาเพิ่มเป็นหกคนแล้วครับ
ตอนแรกมากี่คน
ห้าห้าห้า
ที่แรกมาห้าครับ
อ๋อเอา
ห้า
ห้าคน
เอากำลังมาเพิ่ม
อ่ะเอากำลังมาเพิ่มเลยครับ
เพิ่มครับ
เพิ่มครับ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วครับ
อยู่หน้าร้านปลาร้า
เชิญเลยครับคุณตำรวจครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวยังไง
อ่า คือผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะเขาจ้างผมมาดูหมอดูดวงผมก็มาดูให้พอคิดเงินเขาหมื่นห้าเขาไม่ยอมจ่ายผมครับคุณตำรวจ เขาไม่ยอมจ่ายผมแล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ
นั่งลงคุยดี
ผมไม่ได้ผิดนะฮะจ่าอันนี้ นี่ผมดูให้จ่าได้นะครับดูดวงเขาได้นะครับ ผมดูได้หมด
เอา เอานะไม่ฟังมาไม่ฟังมา
คุณกำลังเครียดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เครียดเรื่องครอบครัวใช่ไหม
ใช่
คุณมีเมียสองคน
ใช่
อีก คนนึงอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่อยู่ดอนครับ
อุดร คนอุดรเนี่ยทำให้คุณมีปัญหาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่
เรื่องลูกด้วยใช่ไหม
ใช่
คุณมีลูกกี่คน
เจ็ดคน
ตอนนี้คุณมีปัญหากับเมียเก่า ที่อยู่อุดรถูกไหม
ถูก
เขาโทรมาขอยืมเรื่องเงินแต่คุณไม่ยอมให้เขาใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกคุณจะเอาไงครับ
ไม่มีตังค์อ่ะทำไมอ่ะ
แล้วคุณก็ไม่ดูแลลูก
ไม่
ทิ้งลูก
ใช่
เอาแล้วอีกเมียอีกคนนึงที่อยู่ขอนแก่นนะ
ลูกแกะเยอะแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมแค่ว่าทักว่าขอนแก่นเท่านั้น
คุณรู้ได้ไงว่าเมียเขาอยู่ขอนแก่น
ก็เขามีสองคน
สองคนอุดรคนหนึ่ง
อุดรคนหนึ่ง
ขอนแก่นคนหนึ่ง
ขอนแก่น
แต่อุดรเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วครับ
เอ้า คนที่อุดรเสียชีวิต
ใช่
ตายแล้วเหรอฮะ
ได้อะ
เป็นอะไรตาย
ไม่เล่น
มะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งและ
คนที่สองยังอยู่ไหม
อยู่พ่อ
ชื่ออะไร
แก้ว
อีแก้วอ่ะเล่าไปเลยเป็นไง
คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยตายแล้ว
ได้อะ
เผายังครับ
พ่อไปแล้วครับ
สวดกี่วัน
ห้าวัน
ห้าวัน
ครับ
แล้วนิมนต์พระกี่รูป
ลูก
สองรูป
ใช่
แล้วพระไว้ผมกี่เส้น
หกเช่น
สงสัยจะเรียบรีบมาสวดไม่ได้โกนเขา
คุณมีความผิดมาตราเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดคุณช่อโกงประชาชน ผมตามคุณมาสุดล่าฟ้า ชมพู
เขียว
เกิดวันอังคาร
อ่า ผมไม่ได้ทำ
คุณมีข้อหา ต้องติดคุกแน่นอน
เขาสิครับต้องติดคุก
นี่เธอ
เขาโกงผม
เธออะไร
เขาไม่ยอมจ่ายผมผมคิดหมื่นห้า
เธอ ขูดรีดกระโชกทรัพย์กระโชกทรัพย์
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละผมไม่ได้มาทำอะไรเลยอยู่อยู่
แม่เขาบุกลุกมาหลอกลวงค่ะ
ลักษณะคุณเหมือนคนเมา มากเลยนะครับ
ทั้งผัวทั้งเมียเลยครับทั้งผัวทั้งเมียเลย
ไม่นะ
นี่พ่อ
ไม่นะคุณตำรวจไม่นะ
ไม่ต้อง
จับไปโรงพัก
ไปเลย
คุณตำรวจขาเดี๋ยวก็ฉันเนี่ยยากจน
ผู้กอง
มีผัวผัวก็ยากจน ขับรถเก็บขยะ ทองก็ที่ทอง
ชื่อทองใส
ใช่
หัวขับรถเก็บขยะ
แต่แม่ฉันตายไปแล้ว
แม่ชื่ออะไร
แม่ฉันชื่อเคนค่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์หนองไผ่
ใช่หนองไผ่เพชรบูรณ์
แล้วทุกวันนี้คุณป้าเป็นไงบ้างครับ
ออดออดแอดแอดเจ็บป่วย ลูกก็ไปเป็นตำรวจ ไม่เคยกลับมาดูแลฉันเลย ป่านนี้ลูกไม่รู้เป็นไงบ้าง ชีวิตเขาจะเป็นยังไงแต่ฉันน่ะแย่ หิวข้าวก็ไม่มีข้าวกิน ตำรวจจ๋า สงสารฉันนะครับ หัวฉันขับรถสิบล้อเก็บขยะ เหน็ดเหนื่อย งานหนัก
โธ่คุณป้า
ลูกก็ไปเป็นตำรวจ
ลูกคุณป้าเป็นตำรวจ
ใช่ไม่เคยกลับมาหาฉันเลย เธอคือลูกฉันใช่ไหม ลูกลูกแม่ใช่ไหม ลูกแม่ ขอแม่กอดลูกหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ แล้วใครบอกว่าเวลาร้องไห้แล้วจะร้องไห้อะ
ทำไมฮะ นุ้ยอ่ะนุ้ยอ่ะ
นี่
ทำไม
ไม่ไม่คุณ ผมไม่
แล้วแล้ววันนี้ แล้ววันนี้
รัตนา อะไร รัตนา อะไร รัตนา ไอ้แม่เย็ด
นี่
ต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ล่าสุดเมียจับได้ว่ามีกิ๊ก
เหรอ
อ้าย
โชคดีทำประกันเอาไว้
ประกันอะไร
เจอจ่ายจบอะ
ไหนเดี๋ยวยกขาไปเดี๋ยวยกขาไปไง
โอ้ย โอ้ย
ฉันเป็นผู้หญิงนะไอ้แบงค์ไปในงานฉันก็ต้องใส่ชุดราตรีสวยๆ
อ่ะ
ไล่เต้นยกแข้งยกขาแบบแกแต่กระโปรงก็มาคุมหัวคนในงานก็เห็นกางเกงในเจ๊อะเซ
เอาเจ๋